ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบบาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผม
อีกเลยเผื่อไว้
เหมือนถอดตรงขากบแล้วลืมใส่ผมผมใส่การ์ด
<chuckles>
Wormtail ครับ
เขารู้แล้ว
มันก็เลยตีเบาลง มันก็เลยกลายเป็นตีเบาลงไปเลย
อยู่เป็นบอยแบนด์กันเลย อีกแล้ว
เขาหลอกให้เราวิ่งออกไปอะ เออเออ
แน่
โอ้
โอ้
โห
โอ้โฮ คุณบุ๊คทางนี้ครับ คุณบุ๊คตัวนี้คุณบุ๊ค นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อะไรนั่นแหละ
ไอ้คุณยังรอดอยู่เหรอ <chuckles> มาได้ไงเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ จะเล่นเหรอ ได้ได้ อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาผมกดอัดอยู่เหรอ
โอ้โห ปืนกลนปืนกล
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมปารถเกาะให้ อืมรถเกาะให้แล้วครับ รถแรงขึ้นเยอะ
เรียบร้อย
<clears throat> รถเกาะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไป
เอ๊ะ
เพิ่งตื่นมา
ผมผมว่าผมเห็นบั๊กแวบๆนะเมื่อกี้
เวลาโดนกินใช่ไหมคุณบุ๊ค
มันเหมือนกับว่าตอนที่ผมเอาสลามกินใช่ไหม
มันตีได้ใช่ไหม
แล้วผมเปลี่ยนจากสลามไปเป็นสัตว์เลี้ยงตัวอื่นอ่ะมันยังโดนกินอยู่แต่ผมทำ damage ใส่ได้
เออมันตีได้ผมว่าอยู่มัน
ใช่ใช่เมื่อกี้
เห็นปะเห็นปะ
ตีได้
กินเลยอ่ะ
ใช่
ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วกูก็มาบอกบั๊กอีก
ลบ stream ลบ stream <chuckles>
stream อยู่ stream อยู่
<laughs> เดี๋ยว
เมื่อกี้ผมเห็นสลามกินคุณบุ๊กซีดูเขาก็ยิงได้อะ
บอก บอกข้อสาธิต
ผมว่าผมเห็นสองรอบนะเมื่อกี้ผมก็แบบแปลกๆนะ
เออ ตอนสลามกินก็ตีได้ครับผมว่าเห็นอยู่
คุณคุณดูไม่เยอะตอนนี้คุณดูไม่เยอะไม่เป็นไรคุณบุ๊ค
ไม่เยอะประมาณพันเดียวพันคนเท่านั้นเอง
ใช่ทำพันเออ
เรียบร้อย
พัน ซับไปทั้งเซิร์ฟอะความรู้นี้
เออตอนตอนตีบวก
เอาเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวลองทีเดี๋ยวลองที
ไปดู
อีกอะ สี่รอบเลย
แล้วถ้าเรามีสลามหลายๆตัวล่ะคุณบุ๊กแล้วพอมันกินเราสลัดอีกแล้วให้มันกินรัวๆอย่างเงี้ย
มันก็ได้แหละ
เฮ้ย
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 อืม จุจุ
ไม่อยากทำให้คุณเลี้ยง
<laughs>
แล้วคุณเอ็มเลี้ยงโยโย่เลยเหรอ โอ้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงโคตรรวยอ่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย สาม สามสิบห้า
เบอร์เซิร์กแล้ว berserk แล้ว ตะวนรอบไปถึงแล้ว กลับ
อุ้ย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 อื้อหือกดพอดีเด้คุณทุบได้ปะ
จัด
<laughs> เจอ เออกี่กันนะ
เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ดูนะ
เรียบร้อย
เห็นไหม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 
เออใช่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 
เขาทำ damage ได้อ่ะ
เหี้ย
แล้วเขาทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ออกเลยอ่ะ
อะไรครับเนี่ย พี่ดูก็เห็นเนี่ยพี่ดูก็เห็น
เออผมว่าเขายังงงเลยอ่ะ
สัตว์เลี้ยงบั๊ก
นี่มันเจ้าแห่งบั๊กจริงๆเลยกูเนี่ย
ตีบวกก็บั๊กนะ โอ้โหดูดิ โอ้โห
ไม่ใช้แล้วนะไม่ใช้แล้วนะ มันไม่ใช่แค่พีโอมันไม่ใช่แค่สลามนะ พีโอนี่ก็เป็นนะ เมื่อกี้พีโอนี่ก็เป็นนะ
กินแล้วตีได้อะ เอ็ม มาเร็ว
เออเออ ไม่ผมสงสัยเว้ยผมรู้แหละผมรู้แหละว่าพวกคุณดู stream กันอยู่ ผมแค่แบบว่าเอ้ยมันเมื่อกี้มันจริงเมื่อวะอะไรเงี้ย ผมรู้แหละว่าฝั่งตรงข้ามดูอยู่
คุณไปนู่นเลยเหรอ หกสิบนาทีหกสิบวินาที อุ้ย
หืม
อุ้ย ผมตายแล้วนะ
มัมมะ
เดี๋ยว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  นอนนอนไปเฉยๆ อุ้ยทำ ทำรู้สี่สิบวิ สี่สิบวิ นั่นแหละ โอ้ตีตีปกติก็ชนะแล้วโอ้ตีดูนี่คุณบุ๊กดู นะ
อย่างนี้อย่างนี้ไม่บั๊กนะอย่างนี้ไม่ใช่บั๊กนะ
อย่าวิ่งมาทางนี้
อย่างนี้เราเราปกตินะ
กินกินปกติ
ตาทีนึง ตาทีนึงอย่ามาอย่ามา <laughs> อย่ามา น่ะ ตีปกติก็ชนะ มันคูดาวอย่างเงี้ยเนี่ย เอา โอ้ เหลือสามร้อยเท่าเดิม <laughs> นี่คุณบุ๊กรออยู่ อ้าว
เจออีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวรอบหน้ารอ
ดวงสมพงษ์กันมาก
จี เอ็ม แอบดูอยู่
โอ้แต่ซีดูมา
ทีมขาดไนท์ครับ
ชุดให้มันแบบวิ่งเร็วๆก่อน
อ๋อ มันก็ซื้อไอดีสไนมาปั้นครับใช่ใช่
<laughs> อีกแล้วเหรอ
ใส่ชุดเพื่อให้มันวิ่งเร็ว
เจอแยะสัตว์
วิ่งรอบวงเหนื่อยมาก
<laughs>
<laughs>
คุณเอ็มเปลี่ยนชื่อเป็นแก๊งปลายหินแล้ว
<chuckles> ใช่ <laughs> เดี๋ยวไปชุบนะจ๊ะ เธออยู่ไหน
เฮ้ยซีดูเฮ้ยซีดูอยู่นี่ เออซีดูอยู่นี่
โอ้ย
อ่ะ เธอมาเร็ว ฉันขี่มอไซค์มา
เออโดนซีดูไล่ กันเลย
เฮ้ยมันแข่งผิดคนแล้วไอ้หนู ไม่ถูกปะ
โอ้ stun ก็สวยเลย stun ดัก stun ดักกับไลออน
ไลออนดอทเอ
ตั้งแต่มันคลิกเลือกคู่ต่อสู้ไม่ได้นี่ผมสตันเบ้าตลอด
ปลาปลาเจาะเกาะให้ครับปลาเจาะเกาะ
ไลออน
ไหนใส่ไปดูรู้สามใบแทนมาดุกดีไหมครับดีครับ
ให้แล้วอุ้ยแข็งแข็ง เอ้าทำไมผมเห็นแมคคันเลนยืนอยู่อ่ะตายหรือยังอ่ะคุณดูจอเราดิ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้าทำไมยืนอยู่วะเอ้าทำไมยืนอยู่
เปลี่ยน เปลี่ยนชุดมาเลยบัก
ตายแบบรถตายแบบไอ้นี่หนวดขาว
ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
<laughs> เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหแก๊งปลาหิน
มันกดคลิกผมรัวๆแน่เลยว่ะ
แก๊งปลาหิน
วิ่งจนนกปูด <chuckles> อ๋อมีมี safety แล้วมันยิงไม่เข้านี่เองดูดเลือดไม่ได้ <chuckles>
โอ้ยนี่เกมแรกเกมแรก
เหมือนเดิม ดูบอกกูไม่ยิงก็ไม่ได้ ยิงกูก็ตาย
คุณใช้ได้คุณใช้ได้แต่ว่า
ใช่มันยิงไกลช็อต
คือคุณใช้ได้มันไม่บั๊ก มันบั๊กมันมีวิธีบั๊กอยู่ สำหรับใครที่วอลเคซี่ตี้เนี้ยที่ดูอยู่อ่ะคุณใช้คุณใช้สลามได้คุณใช้สลามได้ไม่ต้องห่วง
ไล่ใกล้ไง
ดูก็ไม่ยอม
วิธีการที่บั๊กมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวสลามมันเป็นแค่วิธีการทำให้มันบั๊กเฉยๆ
ดูซีดูสั่นหมดแล้วนะเนี่ยไม่งั้นแบบว่านานกว่านี้อีกนะเนี่ย
เรียบ
อืม
ทำไมบีไม่ใส่ skill stun นะถ้าพี่ใช้การแข็งผมมีออกฮิโร่ครับ ผมใช้การ์ดออกฮิโร่ผมไม่ stun ครับผมไม่ติดมือครับ
ไอ้ดูเข้าใจครับแต่เวลาสลับ
ใช่ใช่ใช่
ใช้มันจะบั๊ก อ๋อเขาดูอยู่เขาดูอยู่
เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นอะตีกันไปจะได้กินทุเรียนไป
เดี๋ยวลองเปิดปิดดูเดี๋ยวลองพอพอกินปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอาออก
เฮ้ย
แล้วดูว่าจะบั๊กไหม อ้าวเฮียหายไปเลย
ถามเลยว่าใส่ ใส่บอลเทลแล้วทำไมวิไม่สตาร์ทใส่คุณบุ๊ก
กินเลยลูกกินเข้ามา
ลิปปี้ไง
เออบั๊กว่ะ
เฮ้ยทำไมคราวนี้นานจังวะ นี่ไงแมคคาเรนยืนอยู่อ่ะมันไม่ใช่ ไม่เห็น
ซื้อซื้อสลามสักห้าตัว
จะรับราคาตัว
วน
ซื้อสลามสักห้าตัว
ข้างหลังอม <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย
ติดไปเลย
โรเจอร์รู้หรือยังเนี่ย <laughs> เอาไปแจ้งโรเจอร์
เดี๋ยวนะ
ตกใจ <chuckles> ตกใจมัน ไม่เมื่อกี้เราจะปล่อยอย่างนี้
แค่แค่เอาแค่เอาออกสามใบอะสู้ไม่ได้เลยอะ
อ๋อโอเค
<laughs>
แกงปลาหิน
ไปพวกเราชุดแดง <giggles>
<laughs>
ต้องถอดอาวุธไปต่อยด้วยนะ <giggles> ถ้ามีโยโย่นี่ใช่เลยปาหินใส่
แต่ผมไม่เห็นซีดูเลยซีดูอยู่ไหน
หน้าน้ำปู
ทีดูนี่ยิงยิงคุณยิงคุณบุ๊กบิ๊กอยู่
ได้ได้ได้
<laughs>
เราเราให้คุณบุ๊กไล่มาแล้วเราก็ดักสตัน
คุณคุณตายไปก่อนตายไปก่อนตายไปก่อน
หนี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 เหลือคนเดียวแล้วหนี
ตายไปก่อนเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
นี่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  ให้คุณบุ๊ก
ตายไปก่อนตายไปก่อนเดี๋ยวชุบ
ให้ให้
หนี
แข็งนะ
คุณบุ๊กเข้า
วิ่งหนีไปหนีไป
แข็งเลยนะแข็งแข็ง
ไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมาช่วย
หนีหนีหนี
แข็ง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 
ไม่ต้องมา
แข็งเออนั่นแหละ
โดนลูกหลง
เอ้าไอ้เหี้ยไม่งหายแข็งไปแล้ว อืมไม่มีอารมณ์มั้งเนี่ย
รอคุณรอคุณแป้งแข่งอีกรอบ
นี่แน่ นี่แน่ยอม
อ๋อเขายอมเขายอมเขายอม
ยอมแพ้แล้วกูเหนื่อย <laughs>
สวัสดีทุกคนครับโอ้ไม่ได้ตอบนานเลย ในเมสซิ่ขายดอกไม้ดีขอบคุณทุกคนที่พิมพ์นะฮะผมไม่ได้ตอบวิ่งวนตลอดมาดุกทำไมวิไม่ใช้
ขับรถมาแล้วไปดักไฟ
skill stun
เฮ้ยขี่มอไซค์ได้นะ
ตอบไปแล้วนะตีโบนี้เป็นยังไงบ้างยังไม่ได้ตีตีไปนิดหน่อยฮะ
ขี่วนหา
ซีดูขี่มาปะ
พี่บุ๊กสายใส่ประดับฟ้า
ที่ดูขี่มาก็แตก
ทลิตเจาะได้ไหมครับถูกต้องครับถ้าคุณจะใส่ประดับฟ้าคุณต้องใส่ทลิตเจาะนะ
เออ
มันคือรูปอะไรวอ
เท่านั้นฮะเอ๊ะมันขายดีจังวะ
รูปปู
ไม่ใช่
หน้ากากแบทแมนเนาะ
อืมเหมือนปีก
มันเหมียวเหมียว
เลือดล้านห้า
ฝั่งนู้นใครอ่ะ
เหมียว
เหมียวเหมียวครับ
อ๋อ
เหมียวเหมียว
อุ้ย
พีสตันอยู่นิดนึงครับ
แต่ขอขอจบเมียวเมียวก่อนอุ้ยมันถึกจังวะ
น่าจะน่าจะกดไคลี่
อุ้ยพีถึกอยู่เนี่ย
โอ้
พีเลือดล้านห้าคุณบุ๊ก โอ้ นักนูเนี่ยมันตันสิบวิ
พีอยู่ไหนอะมองไม่เห็นเลย
จุดขาวหมวกขาวน้ำพุเลยนะ
โอเค
ให้ช่วยไหม เอามัน อุ้ยอุ้ยอ้าวโดนด้วยเลยกู คุณ ไอ้ไอ้เขียว
ทำไมกิวเราไม่มีพีทแบบว่า
โอ้ ย เลือดสักแปดล้าน
พีทแบบกลางๆหน่อยอะ มีแต่แบบว่าปีศาจไปแล้วก็ ลูกสมุนหมดเลยอะ
ไม่มีตรงกลางเลย
ไม่มีตรงกลางเลย
<laughs>
โอ้แรงอยู่นะเนี่ย
แรงแรง ขายขาย อู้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขายแอดคุณคุณขายวิไปซื้อพีใช่ป่ะเดี๋ยวเราขายแอดไปซื้อวิไปซื้อพีเหมือนกัน เอ้าคุณบุ๊กเอายัง เอาคุณบุ๊กหายไปแล้ว
ไม่ไหวเลือดล้านห้ามันเลือดมันเยอะกว่าไอ้นั่นอีกอะแต่ว่าคนเนี้ยคนเนี้ยติดตันนิดนึงแต่ว่า แต่ผมต้องตีผมว่าสามครั้งคือต้องแบบจังๆอ่ะสามครั้งถึงจะตาย
เอาใหม่ไหมคุณบุ๊กเอาใหม่เอาแบบ
เอาอ่ะไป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 
โหมเลยมา จัดไป <chuckles>